สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะ ก็วันนี้ก็ไม่ได้มาทำคลิปรีวิวห้องนะ ที่เปิดมาอย่างนี้อาจจะคิดว่ามารีวิวห้องนะ แต่ว่าไม่ใช่นะ ก็คือ วันนี้เนี่ยเรามีคำถามมาถามทุกคนนั่นเองนะ ก็คือเอ่อช่องเรายังไม่ถึงพัน sub มันก็เลยเปิดโหมดชุมชนไม่ได้แบบที่จะถามแบบปกติไม่ได้แบบโพสต์ถามไม่ได้อะเออก็เลยต้องมาทำคลิปมันก็ค่อนข้างที่จะยุ่งยากนิดนึงแต่ว่าก็นั่นแหละโอเคเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าวันนี้เราจะถามอะไร แต่ทุกคนน่าจะเห็นจากปกคลิปหรือชื่อคลิปอยู่แล้วนะก็โอเคไปดูกันเลยดีกว่า ก็จริงๆว่าไม่ใช่เรื่องสำคัญอะไรมากหรอกแต่ว่าก็อยากเอ่อให้ทุกคนลงความเห็นกันนะก็คือ ตอนนี้เราได้ย้ายหนังสือเนี่ยมาไว้ตรงชั้นใหญ่ชั้นแรกที่เราเคยไว้แล้วนะก็อ่าก็ชั้นนี้เราก็จะเอาไว้พวกแบบเอ่อหนังสือเรียนเนาะแล้วก็เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นหนังสือเรียนตอนม .หนึ่ง อันนี้ก็เป็นม .สอง เนาะที่แบบใช้อยู่ตอนนี้ อันนี้ก็ไม่ได้ใช้และก็อาจจะเอาไปขายแต่ว่ายังไม่ได้ขายก็เก็บไว้นี่ก่อนนะก็แล้วมีพวกไม้ปิงปองอะไรเงี้ยอุปกรณ์ที่ใช้ตอนม .หนึ่ง นะก็แล้วนี่ก็เป็นของม .สอง เนาะอ่าแล้วตรงนี้ก็ว่างอยู่นะก็ชั้นบนก็จะเป็นเอ่อกระจกแล้วก็อ่าเครื่องแป้งอะไรประมาณเนี้ยนะก็นั่นแหละเอออ่าส่วนตรงนี้ก็จะเป็นมังงะนั่นเองเนาะก็คือเราเปลี่ยนที่ไว้นะทุกคนคิดว่าไว้ตรงนี้ดีไหมนะอ่าถามแค่นี้แหละเออว่าไว้ตรงนี้ดีหรือว่าไว้ที่เดิมดีนะ แต่ว่าก็จริงๆ ถ้าทุกคนตอบมายังไง มันก็อยู่ที่ความความคิดของเราอีกทีนั่นแหละ ก็คือถามเฉยๆอยากอยากรู้ความเห็นของทุกคนนะเออเฉยๆแค่นั้นแหละ ก็โอเค จริงๆมันยังมีเหลือชั้นว่างอีกเยอะเลยนะ ก็อาจจะรกๆนิดนึงก็มันก็ไม่รู้จะใส่อะไรอะดูชั้นนี้อย่างเช่นชั้นนี้ก็จะใส่พวกแบบของสะสมเล็กๆน้อยๆพวกไอรอนแมนอเวนเจอร์วันพีซอะไรสักนิดหนึ่งนิดนิดน้อยๆเออนิดนิดน้อยๆนิดนิดน้อยน้อยๆอะไรวะมันต้องพูดว่ายังไงวะเออช่างมันเถอะลืมไปแล้วเออ อ่าตรงนี้ก็จะเป็นแบบของพวกแบบอืมพวกแบบของแบบอืมเคสโทรศัพท์แบบ ของจุกจิกอะเออนั่นแหละนะอ่าก็อ่าตรงตรงนี้ก็เป็นยากับกล่องแก้วนะอ่านี่แล้วก็มีเทียนวันเกิดนะเออขอพูดอะไรนิดนึงเกี่ยวกับแพ็กเกจเทียนวันเกิดนะก็คือ เราคิดว่ามันแบบไม่ใช่เทียนวันเกิดมันดูหรูมากมันดูเหมือนแบบของซัมซุงแบบอะไรอย่างเงี้ยเออพวกแบบอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อะเออนั่นแหละอ่าก็แต่ว่ามันคือเทียนวันเกิดของ เอส ซี พี เอส แอนด์ พี เอส ซี พี โอ้ย <laughs> ก็จะมึนๆนิดนึงนะก็นั่นแหละเออตอนนี้มันก็ดึกแล้วนะอืมก็ยานะอ่าแล้วก็เอ่อแก้วกล่องเออนั่นแหละแล้วก็กระเป๋าโน้ตบุ๊กตรงนี้นะ เฮ้ย โอเค โอเค แล้วก็มีกระดาษตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะขาตั้งกล้องที่พังแล้วนะแม่งเก็บไว้ทำไมก็ไม่รู้นะเออแล้วก็มีสายชาร์จไอโฟนแล้วก็มีหนังยางนะใช่หนังยางไม่ใช่ไม่ใช่หนังยางเออคือตรงนี้มันจะสกปรกนิดนึงนะเพราะว่าเออขี้เกียจทำนะก็เลยไม่ได้ทำนะเออโอเค ตรงนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ถ่ายคลิปนะแล้วก็มีแบบอันเนี้ยเออแล้วอันนี้ก็เป็นอะไรก็ไม่รู้นะเป็นกล่องกล่องของอันนี้แต่เรามาทำเป็นแบบกระปุกนะเออแต่ก็ไม่ได้ใช้แล้วแหละเออก็เลยเอามานะก็แบบประยุกต์ใช้นิดนึงนะเออไม่ได้มารีวิวชั้นนะแค่จะมาถามความเห็นทุกคนเออแต่กลายเป็นรีวิวชั้นไปได้อันนี้ก็แปะไว้กะจะดึงออกอยู่แต่ขี้เกียจนะเออตรงนี้ก็ไว้ไว้หนังสือพวกแบบรักพิมพ์นะรักพิมพ์แล้วก็ฟินิกซ์แล้วก็เซนชูนะอ่าก็สยามแล้วก็เด็กนะอ่าตัวนี้ก็ไว้ เป็นสองเรื่องที่เราชอบพอกันเลยนะก็คือ My Hero กับเอ่อ Tokyo Revengers อันนี้มันเหมือนรีวิวหนังสือไปในตัวแต่ว่าเดี๋ยวมีหนังสือมาเพิ่มอีกคือเราสั่งไปนะอ่าแต่ว่าไม่ spoil แล้วกันว่าเป็นเรื่องอะไรนี่ก็วิจิลาเต้เป็นภาคแยกของ My Hero ก็เลยเอามารวมด้วยนะอ่าแล้วก็จะดูขัดขันนิดนึงเพราะมีซิปล็อกตรงนี้แต่ว่าขี้เกียจใส่ถุงแก้วแกะเออก็ก็เลยเออไว้อย่างนี้นี่แหละอ่าแล้วก็มีจีสกิอยู่ตัวนี้นะอ่าโอ้ฮอใน My Hero นะอ่าก็เป็นตัวร้ายใน My Hero นะก็คือตัวนี้นะนี่อ่าต้องต้องหยิบให้ดูด้วยเนี่ยเออเราไม่ได้มารีวิวชั้นนะทุกคนเออก็แค่จะมาถามความเห็นแต่ว่าก็ให้ดูคร่าวๆไปก่อนแล้วกันนี่ก็จะเป็น figure มิโดริยะอิสกุนะที่มีฝุ่นด้วยนะยังไม่ได้เช็ดเลยเออแล้วก็จริงๆควรเช็ดชั้นก่อนนะคือเรายังไม่ได้เช็ดชั้นเลยเดี๋ยวค่อยเช็ดนะแล้วก็อ่าตัวนี้ก็จะมีผ่านไททันแล้วก็ดาบพิฆาตอสูรสองเรื่องนี้ก็ที่เราอ่าที่เราใส่แพ็คอันนี้เนี่ยที่ใส่เขาเรียกว่าอะไรใส่ ถุงใหญ่อันนี้ก็คือเรื่องที่จบแล้วนะก็คือดาบพิฆาตอสูรก็จบแล้วแหละเออส่วนอันเรื่องไททันเนี่ยมันยังไม่จบแต่ถามว่าเราทำไมเราใส่ก็มันเหลืออีกเล่มเดียวก็เลยใส่ใส่ไปเลยอีกเล่มเดียวจบก็เลยใส่ไปเลยนะอ่ะแล้วก็มีเชนซอแมนนะอ่ะเหมือนรีวิวนะอ่ะอันนี้ก็กุโรโกะอันนี้ก็อันนี้เราใส่ถุงซิปล็อกไว้นะเพราะว่าตอนแรกที่มันอยู่ชั้นนี้เนี่ยตอนแรกที่มันอยู่ชั้นนี้อยู่เนี่ยมันอยู่ชั้นล่างนะเราก็เลยใส่ถุงซิปล็อกไว้เพราะว่าแบบเออขี้เกียจใส่เพราะว่าพวกชั้นล่างไม่อยากใส่ให้มันเรียงให้มันสวยอะไรขนาดนั้นนะก็เลยเออใส่ถุงซิปซิปล็อกไปนะอ่ะตอนนี้ก็เออขี้เกียจเอาออกนั่นแหละเออแล้วดูอันนี้ดิทุกคนใส่แบบร่วงมากอะกลับด้านด้วย <laughs> เอออาจีนกลับด้านด้วยนะใส่ผิดด้านนะเออช่างมันเถอะนะเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนนะก็โอเค สำหรับเราเนี่ยเราคิดว่าอันนี้มันดูสวยกว่านะทุกคนว่าไหมว่าแบบถ้าเรา เรียงเยอะเราอาจจะซื้อแบบแพ็คเซ็ตลดราคามาจากสยามอะไรเงี้ยที่มันแบบได้เยอะๆแต่ราคาถูกอ่ะอ่ะก็นั่นแหละอาจจะเป็นไปได้แล้วแล้วเราก็จะได้ไม่ต้องกังวลว่าแบบเออจะไม่มีที่เก็บแล้วอะไรอย่างนี้เราก็จะได้มีที่เก็บเนาะอ่ะก็เอาว่าเราก็ว่ามันก็ดีนะเออแล้วก็ไว้ figure โชว์ได้ด้วยนะก็เราชอบชั้นแบบยาวๆนะมันดูสวยกว่า ไม่รู้ทุกคนคิดเหมือนกันไหมเออแล้วเราถามทำไมแต่ว่าเราอยากได้ความคิดเห็นของทุกคนนะเดี๋ยวคลิปคอมเมนต์น่าจะถูกปิดเดี๋ยวเราให้โหวตแล้วกันนะก็เออโหวตโหวตตรงมุมมุมซ้ายมุมขวามุมอะไรสักที่นี่แหละเออมันเป็นปุ่มตัวไออะโหวตกันนั่นเองนะว่าแบบเออตรงไหนดีกว่านะแบบที่เดิมกับที่นี่นะเออส่วนที่เดิมไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้ใช้นะได้ใช้ประโยชน์แน่นอนนะอ่ะก็โอเคเอาละคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเลยกันจริงๆชั้นนี้ตอนแรกมันแบบมัน คือถามว่าเรามีชั้นอยู่แล้วเราจะซื้อชั้นเพิ่มทำไมนะอ่าซื้อชั้นนี้เพิ่มทำไมแต่ว่าคือตอนแรกอะชั้นนี้คือมีตั้งแต่ก่อนเรามาอยู่บ้านนี้อีกนะก็มีตั้งนานแล้วเออนั่นแหละคือแบบคือพี่เรามาอยู่ก่อนนะทุกคนเราไม่รู้จะอธิบายไงเรามาอยู่ที่หลังเพราะว่าเราเรียนแถวนี้ไงเราก็เลยต้องมาอยู่กับพี่เราเนาะก็อ่ะก็นั่นแหละเออจากคลิปถามก็พูดยาวไปเรื่อยเลยนะก็ก็นั่นแหละเอออยากให้ทุกคนดูคลิปนี้ให้จบมันก็เหมือนเก็บเหมือนเก็บเหมือนกับรีวิวมังงะนั่นแหละแต่ว่าเป็นการแบบเออคร่าวๆไม่ได้เออละเอียดอะไรนะเออแต่ว่าก็ประมาณนี้แหละอ่ะก็คลิปรีวิวมังงะจะมาตอนวันที่ สิบไม่ก็สิบเอ็ดสิบสองสิบสามอะไรประมาณนี้แหละนะก็เพราะว่าเออเดือนที่แล้วก็ทำประมาณนี้เนาะก็เลยต้องเอาให้มันแบบพอดีกันนิดนึงนะอ่ะก็พูดพูดเยอะเหนื่อยนะอ่ะก็ นั่นแหละโอเคเอาเป็นว่าขอตัวลาไปก่อนแล้วกันแล้วก็เออเดี๋ยวบอกคุยเรื่องชั้นต่อแม่งไม่ได้จบสักทีวันนี้เออหกนาทีแล้วเนี่ยเออ <laughs> ก็คือชั้นเนี่ย มันมาก่อนที่เราจะมาอยู่นะอ่าเรานะไม่ใช่บ้านเรานะก็จริงๆอันนี้เป็นบ้านมือหนึ่งไม่ใช่บ้านมือสองแต่อย่างใดนั่นแหละก็เออก่อนที่เราจะมาอยู่แล้วพอเรามาอยู่เราก็คิดว่าเออชั้นเนี้ยตอนแรกของมันเต็มเลยนะของพวกของใช้เรามันเต็มเลยนะก็เลยอ่าก็เลยซื้อชั้นใหม่เพราะว่าจะได้เอามาใส่หนังสือโดยเฉพาะแต่ว่าตอนนี้ก็คิดใหม่นะก็เลยอ่ะแต่ก็ชั้นนี้ก็มีประโยชน์นะซื้อมาเอออาจจะพูดงงๆขออภัยนะเอออาจจะบอกว่าเราขออภัยเยอะแต่ว่าก็ขอเยอะจริงๆนั่นแหละก็มัน ก็มันเอ้ยแล้วเราเป็นอะไรทำไมต้องเดินโยกไปโยกมา <laughs> คลิปนี้ก็จะดูทะเลาะกับตัวเองนิดนึงนะแต่ว่าอ่ะนั่นแหละโอเคจะดูรั่วๆซุยๆนิดนึงนะก็โอเคว่าเอ้ยซุยมันแปลว่าอะไรวะเออเราไม่รู้เราไปได้ยินมาจากพี่นะเออนั่นแหละ <laughs> อะไรเนี่ยนี่มันคลิปอะไรวะอ่ะแล้วก็อันนี้ก็เป็นเออกล่องพัสดุเพราะว่าตรงนี้มันมันเป็นรูอ่ะมันโผล่ไปข้างล่างได้หนังสือเราตกนะก็เลยนั่นแหละก็เลยใส่ตรงนี้ไว้นะแล้วชอบนะอืมนั่นแหละ จบสักทีโอเคบ๊ายบายทุกคนถ้าพูดยาวกว่านี้จะไปไกลแล้วนะโอเคบ๊ายบาย